สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันนะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีในเวลา 17:30 น.แบบนี้ วันนี้อยู่กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ เริ่มต้นด้วยกองทัพบกนะคะจัดการทดสอบสมรรถภาพร่างกายให้กับผู้ที่สมัครเข้ารับการทดสอบนักเรียนนายสิบทหารบกค่ะ พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่ 3 ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจการสอบคัดเลือกบุคคลเพื่อเข้ารับการศึกษาหลักสูตรนักเรียนนายสิบประจำปีการศึกษา 2564 ขั้นที่ 1 ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ณ สนามสอบที่ 1 จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งในวันนี้มีผู้เข้ารับการทดสอบจำนวน 700 คน สำหรับการทดสอบค่ะได้แบ่งเป็น 5 สถานีประกอบด้วยสถานีว่ายน้ำ 25 เมตรภายในระยะเวลา 2 นาทีสถานีดันพื้นภายใน 2 นาทีสถานีลุกนั่งภายใน 30 วินาทีสถานีดึงข้อและสถานีวิ่ง 1,000 เมตร ในปีนี้กองทัพบกได้กำหนดจัดให้การสอบคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกและนักเรียนนายสิบทหารบกเหล่าทหารราบประจำปีการศึกษา 2564 โดยดำเนินการสอบแบบแยกการสอบณพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 1-4 เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งในส่วนของกองทัพภาคที่ 3 นั้นได้กำหนดให้มีการสอบคัดเลือกขั้นที่ 1 การทดสอบสมรรถภาพร่างกายในห่วงระหว่างวันที่ 15-17 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ พลตรีธราพงษ์มะละคำรองแม่ทัพภาคที่ 1 หัวหน้าสนามสอบกรมยุทธศึกษาทหารบกกรุงเทพมหานครเป็นประธานตรวจเยี่ยมการทดสอบสมรรถภาพร่างกายสำหรับผู้สมัครสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกของกองทัพภาคที่ 1 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครราชบุรีและลพบุรีในห่วงระหว่างวันที่ 15-19 กุมภาพันธ์ 2564 โดยแบ่งการทดสอบออกเป็น 5 สถานีประกอบด้วยสถานีดึงข้อสถานีลุกนั่งสถานีดันพื้นสถานีวิ่ง 1,000 เมตรและสถานีว่ายน้ำ 25 เมตรซึ่งได้มีการกระจายสนามสอบไปใน 3 พื้นที่ได้แก่กรมยุทธศึกษาทหารบกกรุงเทพมหานครหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรีกองพลทหารช่างค่ายบุรฉัตรจังหวัดราชบุรีซึ่งในทุกพื้นที่ได้กำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามมาตรการของกองทัพบกอย่างเคร่งครัด ในการนี้พลโทเจริญชัยหินเทาแม่ทัพภาคที่ 1 ได้สั่งการให้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพภาคที่ 1 เป็นหัวหน้าสนามสอบในทุกพื้นที่เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานของระบบการคัดเลือกให้ได้บุคคลที่มีคุณสมบัติมีความรู้ความสามารถตามวัตถุประสงค์ของทางราชการ โดยในพื้นที่ของกรมยุทธศึกษาทหารบกมีพลตรีธลาพงษ์มรคำรองแม่ทัพภาคที่ 1 เป็นหัวหน้าสนามสอบ สำหรับกองพลทหารช่างพลตรีไกรภพชัยพันธ์เสนาธิการกองทัพภาคที่ 1 เป็นหัวหน้าสนามสอบ ในส่วนหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษพันเอกประพลกิติยานทรัพย์รองเสนาธิการกองทัพภาคที่ 1 เป็นหัวหน้าสนามสอบ ผู้สมัครสามารถที่จะเลือกพื้นที่การสอบได้ตามความประสงค์โดยไม่มีค่าใช้จ่ายในการสมัครสอบค่ะ แม่ทัพภาคที่ 4 นะคะร่วมกิจกรรมปล่อยเต่าคืนสู่ทะเลสร้างการรับรู้และความสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ที่บริเวณลานวัฒนธรรมชายหาดชลาทัศน์เทศบาลนครสงขลาพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พร้อมด้วยคุณคนึงนิตศรีรักษ์ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 4 ร่วมกิจกรรมนำเต่าทะเลปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติท้องทะเลภายใต้โครงการแบ่งรักให้เต่าน้อยโดยฐานทัพเรือภาค 2 จัดขึ้นเพื่อให้เป็นสถานที่ให้ความรู้ด้านชีววิทยาเกี่ยวกับวงจรชีวิตของเต่าทะเลเป็นแหล่งอนุบาลเต่าทะเลและนำเต่าทะเลปล่อยกลับคืนสู่ท้องทะเลซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่ตามธรรมชาติ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะมีการปล่อยเต่าทะเลคืนสู่ธรรมชาติจำนวน 400 ตัว โดยมีบรรดาครอบครัวและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมในการปล่อยลูกเต่าลงทะเลเน้นการสร้างความตระหนักสร้างจิตสำนึกที่ดีในการอนุรักษ์เต่าทะเลเนื่องในวันแห่งความรัก โดยรายได้จากการดำเนินโครงการหลังหักค่าใช้จ่ายทัพเรือภาคที่ 2 จะนำไปมอบให้กับโครงการอาหารเต่าทะเลทัพเรือภาคที่ 2 ต่อไปค่ะ หน่วยงานความมั่นคงนะคะยังคงร่วมมือร่วมใจทั้งกำลังพลยุทโธปกรณ์ต่างๆสนับสนุนการรับมือการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่สมุทรสาครอย่างต่อเนื่อง กองทัพบกโดยกรมทหารสื่อสารที่ 1 จัดกำลังพลควบคุมการเดินทางของพนักงานและการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างชาติของบริษัทต่างๆในพื้นที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามมาตรการ Bubble and Seal ของจังหวัดสมุทรสาครและให้ภาพรวมการควบคุมโรคในพื้นที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขณะเดียวกันทางกอรมนจังหวัดสมุทรสาครยังได้ทำการควบคุมภาพรวมการปฏิบัติการเชิงรุกในการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 โดยรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษพระราชทานที่ให้บริการที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสาครในห้วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีจำนวน 400 รายซึ่งเป็นประชาชนในเขตเทศบาลนครสมุทรสาคร 300 รายและแม่ค้าในตลาดมหาชัย 100 ราย สำหรับในการปฏิบัติครั้งนี้ได้ดำเนินการเก็บตัวอย่างโดยใช้วิธีการสวอปและจะทราบผลภายในระยะเวลา 3 ชั่วโมงค่ะ หน่วยทหารในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศออกช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรโดยการรับซื้อผลผลิตมาประกอบเลี้ยงค่ะ กรมทหารราบที่ 8 โดยกองพันทหารราบที่ 12 หน่วยเฉพาะกิจที่ 1 กองกำลังสุรานารีจัดเจ้าหน้าที่สูทกรรมออกช่วยเหลือเกษตรกรด้วยการรับซื้อพริกสดแดงจินดาพืชผักสวนครัวสำหรับนำมาเป็นวัตถุดิบประกอบเลี้ยงในเมนูอาหารมื้อหลักให้กับกำลังพลของหน่วยได้รับประทานโดยใช้งบประมาณของหน่วยที่มีในการจัดซื้อจากนางสมพรมณีที่สวนเกษตรพื้นที่บ้านโนนดู่ตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ถือเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรเพิ่มรายได้ในการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรหลังเกษตรกรได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ มณฑลทหารบกที่ 31 และหน่วยทหารในพื้นที่ค่ายจิรประวัติลงพื้นที่รับซื้อกะหล่ำปลีจากเกษตรกรในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากหลังประสบปัญหาผลผลิตจำหน่ายไม่ได้เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 โดยการรับซื้อครั้งนี้นะคะมีกะหล่ำปีจำนวนทั้งสิ้น 1,100 กิโลกรัม สำหรับการนำมาแจกจ่ายให้กับกำลังพลและครอบครัวของหน่วยรวมถึงการนำไปประกอบอาหารภายในโรงประกอบเลี้ยงให้กับทหารกองประจำการอีกด้วย กองพันทหารม้าที่ 28 กองพลทหารม้าที่ 1 ค่ายพ่อขุนบางกลางหาวลงพื้นที่พบปะพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรพร้อมทั้งรับซื้อผลผลิตพืชผักกะหล่ำดอกจำนวน 150 กิโลกรัมและถั่วฝักยาว 35 กิโลกรัมช่วยเหลือเกษตรกรถึงสวนเพื่อนำมาประกอบอาหารให้กับกำลังพลของหน่วยได้รับประทานถือเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่ตำบลปากดุกอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 กองกำลังผาเมืองร่วมกับฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซ่อมแซมบ้านพักที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ โดยกิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของกองทัพบกที่ให้หน่วยทหารเข้ามาดูแลช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ในครั้งนี้นะคะกำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 กองกำลังผาเมืองร่วมกับประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ช่วยการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับประชาชนผู้ยากไร้คือนางสาวสายใจอินเบิร์ดที่อาศัยอยู่ในบ้านเลขที่ 21 หมู่ที่ 13 ตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย นางสาวสายใจเป็นผู้พิการทางสติปัญญาไม่สามารถประกอบอาชีพได้และมีภาระต้องเลี้ยงดูบุตรกับมารดาที่สูงอายุ เนื่องด้วยบ้านหลังเดิมมีสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมจนอาจเกิดอันตรายแก่ผู้อยู่อาศัย กำลังพลของหน่วยจึงได้ช่วยการปรับปรุงบ้านให้มีความแข็งแรงปลอดภัยพร้อมกับสร้างห้องน้ำใหม่ให้กับผู้ยากไร้เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดียิ่งขึ้นสร้างความดีใจให้กับเจ้าของบ้านเป็นอย่างมากที่หน่วยทหารของกองทัพบกเข้ามาช่วยเหลือดูแลบรรเทาความทุกข์ของประชาชนอย่างต่อเนื่อง กำลังพลของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 33 ช่วยการกำจัดผักตบชวา เศษวัชพืชที่ลอยกีดขวางทางน้ำในคลองแม่ข่าบริเวณชุมชนช้างม้อยตำบลช้างม้อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นระยะทาง 300 เมตรเพื่อไม่ให้น้ำในลำคลองเน่าเสียเปิดทางไหลของน้ำช่วยเพิ่มพื้นที่รองรับน้ำให้น้ำสามารถระบายลงสู่คลองได้สะดวกและไหลต่อเนื่องไปได้ตลอดทั้งสายจนถึงพื้นที่ปลายน้ำพร้อมกันนี้ยังได้ช่วยการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์สองฝั่งคลองให้มีความสะอาดสวยงาม สำหรับคลองแม่ขาแห่งนี้ถือเป็นหนึ่งในคลองชัยมงคลของเมืองเชียงใหม่ในการเลือกพื้นที่สร้างเมืองแต่ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาค่ะกลับประสบปัญหาถูกบุกรุกลำน้ำการลักลอบระบายน้ำลงสู่แม่น้ำลำคลองจนเกิดภาวะน้ำเน่าเหม็นนานกว่า 20 ปีส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่ มณฑลทหารบกที่ 33 จึงได้ส่งกำลังพลเดินหน้าพัฒนาคลองแม่ข่าอย่างต่อเนื่องเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำเพื่อให้กลับมาใสสะอาดดังเดิม กองทัพไทยเผยยอดการบริจาคโลหิตนะคะผ่านโครงการกองทัพไทยร่วมใจบริจาคโลหิตแก้โควิด -19 ขณะนี้ปริมาณโลหิตที่รับบริจาคจากกำลังพลจิตอาสาทั้งหมดรวมมากกว่า 11 ล้านซีซีและยังคงมีกำลังพลจิตอาสาที่เดินหน้าเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ กองทัพไทยได้รายงานผลการดำเนินโครงการกองทัพไทยร่วมใจบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด -19 ล่าสุดมีกำลังพลของกองทัพไทยร่วมบริจาคโลหิตรวมแล้ว 27,892 นาย สามารถรวบรวมปริมาณโลหิตสะสมได้แล้วจำนวน 11,156,160 ซีซี แบ่งออกเป็นกองบัญชาการกองทัพไทย 616,000 ซีซี กองทัพบก 7,565,100 ซีซีกองทัพเรือ 1,634,510 ซีซี กองทัพอากาศ 1,340,550 ซีซี ทั้งนี้โครงการกองทัพไทยร่วมใจบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด -19 จัดขึ้นเพื่อเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือสังคมและสร้างการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศค่ะ ขณะเดียวกันกำลังพลของกองทัพยังคงไปบริจาคโลหิตกันอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์จัดกำลังพลจากกองพันทหารม้าที่ 25 กรมทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์และกองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์เข้าร่วมบริจาคโลหิตให้กับสถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงขาดแคลนโลหิตสำรองการบริจาคครั้งนี้จึงถือเป็นการสร้างโลหิตสำรองให้กับผู้เจ็บป่วยโดยได้ปริมาณโลหิตรับบริจาคจำนวนทั้งสิ้น 11,250 ซีซี กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกำลังพลร่วมบริจาคโลหิตให้กับโรงพยาบาลชุมแพ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ตามนโยบายและโครงการบริจาคโลหิตจิตอาสาเพื่อชาติ เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาภาวะขาดแคลนโลหิตสำรอง ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ ซึ่งส่งผลทำให้โรงพยาบาลหลายแห่งได้รับผลกระทบ ขาดแคลนโลหิตสำรอง เนื่องด้วยผู้บริจาคโลหิตน้อยลง ในการบริจาคโลหิตครั้งนี้นะคะได้โลหิตไว้ใช้สำรองจำนวนทั้งสิ้น 11,250 ซีซีค่ะ เราพักกันก่อนครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าติดตามรายการ We Are Soldiers ต่อค่ะ
โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนชายอายุ 16-18 ปีสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 หรือเทียบเท่าเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกประจำปีการศึกษา 2564 แบบทั่วไปตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 30 มีนาคม 2564 ทางเว็บไซต์ www.crma.ac.th เท่านั้นสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่กองสถิติและทะเบียนประวัติโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าหมายเลขโทรศัพท์ 037393132 และ 037393010-4 ต่อ 62740 ในวันและเวลาราชการ
คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการ We Are Soldiers ค่ะ นับเป็นเวลา 58 ปีแล้วนะคะ ที่กรมรบพิเศษที่ 4 ค่ายสฤษดิ์เสนาจังหวัดพิษณุโลกได้ถือกำเนิดขึ้น และปฏิบัติภารกิจเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชน โดยที่กรมรบพิเศษที่ 4 ค่ายสฤษดิ์เสนาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกพลเอกสมชายธนรัตน์บุตรชายของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นประธานบวงสรวงอนุสาวรีย์จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 11 ของไทยเจ้าของวาทกรรมในตำนานพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการและข้าพเจ้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวรวมถึงยังเป็นผู้ก่อตั้งกรมรบพิเศษที่ 4 ค่ายสฤษดิ์เสนา กรมรบพิเศษที่ 4 ได้ทำการบูรณะปรับปรุงศาลพ่อสฤษดิ์ให้สมเกียรติจัดสร้างเป็นอนุสาวรีย์รูปเหมือนจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ขนาดครึ่งตัวสวมเครื่องแบบเต็มยศเพื่อเชิดชูเกียรติคุณอันเป็นแบบอย่างของทหารหาญที่ยึดมั่นในความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยด้านหลังอนุสาวรีย์มีการจารึกรายชื่อวีรชนผู้เสียชีวิตในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันรวม 102 ท่านเพื่อเป็นอนุสรณ์ของคุณงามความดี จากนั้นที่บริเวณกองบัญชาการกรมรบพิเศษที่ 4 พลเอกสิริทิวพันธ์อดีตแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันสถาปนากรมรบพิเศษที่ 4 ที่ค่ายสฤษดิ์เสนาเพื่อรำลึกถึงการก่อตั้งกรมรบพิเศษที่ 4 ตามดำริของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2506 เพื่อปกป้องประเทศชาติและรับใช้ประชาชน โดยตลอดระยะเวลา 58 ปีที่ผ่านมากำลังพลกรมรบพิเศษที่ 4 ได้ปฏิบัติภารกิจด้วยความทุ่มเทและเสียสละ ทั้งในการปราบปรามกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ การต่อสู้กับภัยคุกคามประเทศในทุกรูปแบบ ตลอดจนดำเนินโครงการพระราชดำริตามยุทธศาสตร์พัฒนาประเทศ เพื่อความผาสุกของประชาชนคนไทยทุกคน และรายงานพิเศษนะคะผ่านศึกผ่านเลนในวันนี้เราจะพาไปติดตามเรื่องราวชีวิตของทหารผ่านศึก ที่แม้ว่าจะเกษียณอายุราชการไปแล้ว แต่ภารกิจในการปกป้องประเทศชาติ การทำเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ซึ่งเป็นอุดมการณ์ไม่ได้จบลงเพียงแค่วันเกษียณค่ะ เขายังคงมุ่งหน้าเดินหน้าต่อไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
จิตใจผมหลังเกษียณอายุมาก็บั้นปลายชีวิตเนาะทำบุญและอยากทำประโยชน์แก่ประชาชน แล้วก็อยากทำความดีเพื่อในหลวง คือชาวบ้านแถวนี้จะมาใครอยากเอากล้วยเอามะละกออะไรก็ปลาอะไรผมก็ให้ ทำปุ๋ยหมักอย่างนี้ให้ความรู้เขาแนะนำบางทีก็ซื้อพวกต้นไม้พวกอะไรมาปลูกอะไรกับแบ่งปันกัน ผมพันโททองรัตน์อาจไพลินเคยปฏิบัติงานอยู่ที่กรมทหารม้าที่ 6 ค่ายศรีพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่นครับเข้ามาเป็นทหารครั้งแรกเมื่อปี 2521 คือไปคัดเลือกสอบเป็นนักเรียนในสิบที่ค่ายอดิศรศูนย์การทหารม้าจังหวัดสระบุรีครับ ครั้งแรกสอบนักเรียนในสิบได้ก็ไปเป็นนักเรียนในสิบหลักสูตร1 ปีที่ศูนย์การทหารม้าจบจากศูนย์การทหารม้าเมื่อปี 21 ก็ไปปฏิบัติหน้าที่รับราชการเป็นสิบโทอยู่ที่กองพันทหารม้าที่ 19 ค่ายกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับด้านชายแดนนะครับเมื่อปี 2522 ถึง 2525 ตอนนั้นปฏิบัติภารกิจไป ลาดตระเวนแนวชายแดนอำเภออรัญญประเทศสมัยนั้นนะครับสมัยนั้นผมไม่กลัวแล้วเพราะผมสิบโทสิบเอกนี่คือใจฮึกเหิมอยู่ไม่ได้กลัวตายนะครับคืออยากไปอย่างเดียว เมื่อปี 2529 30ผมก็ย้ายมาอยู่ที่ขอนแก่นไต่เต้าขึ้นมาจนถึงพันโทครับเกษียณข้าราชการที่พันโทครับเกษียณมาผมก็มาอยู่บ้านก็พูดตรงๆคือวาวุ่นนะเกษียณมาเนาะเราไม่มีลูกน้องแต่ก่อนเรามีลูกน้องซ้ายขวา อยู่คนเดียวแฟนผมยังไม่เกษียณผมก็ได้มาทำเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยแหละเล็กๆน้อยๆเท่าที่ทำได้ก็มีทางสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่มา ก็มาแนะนำให้เขาเป็นสมาชิก ผมก็ยินดีไปประมาณสัก ปีหนึ่ง ครับตั้งผมเป็นประธานเครือข่าย มาดูแลความเป็นอยู่ไม่ใช่เฉพาะผมนะครับจะดูแลแม้กระทั่งญาติเราแล้วมาเยี่ยมเยียนทุกเดือนนะให้คำปรึกษาด้านการเกษตรบ้างด้านหลายๆอย่างครับเกษตรผสมผสานมันมีทุกอย่างเนาะเลี้ยงปลาด้วย ส่วนปั๊มน้ำมันก็มีอยู่ที่เห็นนั่นแหละนะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งให้กับครอบครัวเพราะลูกก็เรียนหนังสือด้วยนะต้องดิ้นรนนะรายได้เรามันน้อยข้าราชการผู้น้อยต้องดิ้นรนพูดง่ายๆเราหลังเกษียณมา60เนาะ มันไม่เหงาอ่ะถ้าทำอันนี้ได้ผ่อนคลาย
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ โดยสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสกลนคร ดูแลทหารผ่านศึก 3 จังหวัดนะคะ จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม และจังหวัดมุกดาหาร มีทหารผ่านศึกดูแลประมาณ 24,710 รายนะคะ ในส่วนขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะ ได้จัดให้มีการมอบคัดเลือกทหารผ่านศึกดีเด่นนะคะ โดยในส่วนของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้เสนอรายชื่อของพันโททองรัตน์อาจไพรินซึ่งท่านเป็นผู้มีความกล้าหาญและก็เสียสละในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ รวมถึงในการประกอบอาชีพ ท่านมีความขยันหมั่นเพียรนะคะ วิริยะอุตสาหะเป็นคนจิตอาสานะ รวมถึงท่านเป็นประธานเครือข่ายนะคะ เกี่ยวกับของอำเภอนิคมน้ำอูนไม่ว่าจะดูแลทหารผ่านศึกในพื้นที่ประชาสัมพันธ์นะคะ ข่าวสารให้ทหารผ่านศึกได้รับทราบ รวมถึงร่วมกิจกรรมต่างๆ กับทางสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสกลนคร ด้านความเสียสละท่านได้ปรับปรุงพื้นที่ของตัวเองเป็นศูนย์การเรียนรู้ เพื่อให้ทหารผ่านศึกหรือเครือข่ายทหารผ่านศึกในพื้นที่นะคะ รวมถึงประชาชนทั่วไปนักเรียนนักศึกษาได้มาที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะคะ เพื่อต่อยอดเป็นวิทยากรด้วยนะคะ ท่านเป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนนะคะ สมควรได้รับการยกย่องนะคะ เป็นทหารผ่านศึกดีเด่นระดับภาคได้รับรางวัลที่1นะคะ ในส่วนของจังหวัดสกลนครค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติในวงตระกูลเลยนะครับแล้วก็ดีใจทำให้ผมได้มาอยู่จุดนี้นะครับได้รับความร่วมมือได้รับความแนะนำ แล้วก็มาเยี่ยมเยียนด้วยดีเสมอมาผมในนามตัวแทนทหารผ่านศึกของทั้งจังหวัดสกลนครและเขตพื้นที่ก็ต้องขอขอบคุณทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกที่ไม่ทิ้งพวกผมและไม่ทิ้งสมาชิกพวกผมให้ความ เอื้ออาทรให้ความช่วยเหลือให้ความอบอุ่น อันนี้ก็อยู่ในใจทุกคนครับขอบคุณครับ
โลกได้จารึก คือผู้กล้าไม่ท้อทรนง
พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามช่วงท้ายของรายการ We Are Soldiers ค่ะ
ทีนี้ความโดดเด่นเนี่ยผมเรียกร้านคุณว่ามันเป็นราเมงสัญชาติไทยได้ไหม
จริงๆเราอ่ะนิยามของเราว่าเป็นบะหมี่เส้นสดเนื้อ smoke
อ่า
แต่ว่าทุกวันนี้ไปดังอยู่ในกรุ๊ปราเมง
มาถึงช่วงท้ายของรายการ We Are Soldiers แล้วค่ะ หน่วยของกองทัพบกนะคะจัดกิจกรรมการฝึกปฏิบัติให้กับกำลังพลเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติภารกิจเพื่อประเทศชาติและประชาชน เริ่มที่พลตรีอำนาจศรีมาผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 4 เป็นประธานเปิดการฝึกและประเมินผลการฝึกเป็นหน่วยกองพันปืนใหญ่สนามประจำปี 2564 โดยคณะกรรมการกองทัพบก ศูนย์การทหารปืนใหญ่ หน่วยรับการประเมินผลกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 ณ สนามกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 4 ค่ายจิรประวัติ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีพันเอกเสมอแจ่มใส ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 ให้การต้อนรับและร่วมพิธี ซึ่งประกอบด้วยการตรวจสภาพความพร้อมรบ การแสดงนวัตกรรมการฝึกของหน่วยทหารปืนใหญ่ และการทดสอบการปฏิบัติงานเป็นชุด โดยการฝึกและประเมินผลการฝึกเป็นหน่วยกองพันปืนใหญ่สนาม ประจำปี 2564 ได้มีการปฏิบัติด้านการตรวจความพร้อมรบ การเคลื่อนย้ายทางธุรการ การปฏิบัติในการรวมพลขั้นต้น การแสวงหาข้อตกลงใจของกองพันปืนใหญ่สนาม การเคลื่อนย้ายทางยุทธวิธี การปฏิบัติในที่ตั้งยิงสนับสนุนการเข้าตีในเวลากลางคืน การยิงสนับสนุนขยายผล และการยิงสนับสนุนการตั้งรับ ทั้งนี้กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 ได้มีการพัฒนาการตรวจสภาพความพร้อมรบสนาม และการฝึกอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้หน่วยเกิดความพร้อมรบกำลังพลมีความมั่นใจในการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์และเชื่อมั่นในตัวผู้บังคับบัญชาที่เข้ารับการฝึก หากมีภัยคุกคามเกิดขึ้น ก็จะสามารถเข้าปฏิบัติการได้ในทันที กรมทหารราบที่ 112 และหน่วยขึ้นตรงดำเนินการฝึกและตรวจสอบเป็นหน่วยกองร้อยประจำปี 2564 นอกที่ตั้ง ณ บ้านพักดีแผ่นดิน ตำบลหนองหมากฝ้าย อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว โดยทำการฝึกในเรื่องการเข้าตีกลางวัน กลางคืน ในรูปแบบการรบด้วยวิธีรุกของกองร้อยทหารราบยานเกราะสไตรเกอร์ รวมถึงการปฏิบัติภัยคุกคามระดับต่ำ การอพยพประชาชน เพื่อให้กำลังพลมีความชำนาญในการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ของหน่วย เสริมศักยภาพความพร้อมรบ เพื่อเป็นกำลังรบหลักของกองทัพบกอย่างมีประสิทธิภาพ กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 16 ทำการฝึกหน่วยเป็นกองร้อยนอกที่ตั้งประจำปี 2564 ในพื้นที่บ้านน้อมเกล้า ตำบลบุ้งค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร โดยได้ทำการฝึกในสถานีเข้าตี ซึ่งพื้นที่การฝึกมีลักษณะเป็นเนินเขา คล้ายกับภูมิประเทศตามแนวชายแดน ซึ่งจะทำให้กำลังพลมีความคุ้นเคยต่อภูมิประเทศ สภาพอากาศ และการเคลื่อนที่เข้าที่หมาย กรมทหารราบที่ 8 ติวเข้มให้กับทหารกองประจำการที่มีความประสงค์จะเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกในการส่งเสริมให้ทหารกองประจำการมีความรู้ความสามารถทั้งทางร่างกายและวิชาการมีความตั้งใจในการสอบเข้าเป็นนักเรียนในสิบทหารบกและนักเรียนในสิบเหล่าทหารราบตลอดจนนักเรียนเตรียมทหาร กรมทหารราบที่ 8 ค่ายศรีหราชเดโชชัยจังหวัดขอนแก่นจึงได้จัดโครงการจุดประกายความฝันสร้างแรงผลักดันให้กับน้องๆทหารกองประจำการสู่เส้นทางนักเรียนในสิบทหารบกสู่ดวงดาวอันยิ่งใหญ่ด้วยการนำน้องๆทหารกองประจำการที่มีความประสงค์จะสอบเข้าเป็นนักเรียนในสิบทหารบกติวเข้มทั้งด้านภาคทฤษฎีในทุกสาขาวิชารวมทั้งเตรียมพร้อมร่างกายให้มีความแข็งแรงพร้อมที่จะเข้าสอบแข่งขันกับทหารกองประจำการจากหน่วยอื่นรวมถึงพลเรือนที่สมัครสอบแข่งขันด้วย พลทหารไกรวิทย์มาจรันสังกัดกองร้อยยานเกราะกรมทหารราบที่ 8 ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายคนที่สามารถสอบเข้าโรงเรียนในสิบทหารบกได้บอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจและขอบคุณผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น
เขาให้โอกาสครับกองทัพบกให้โอกาส น้องๆ หรือผมที่แบบเป็น ทหารกองประจำการครับ มีเปิดโอกาสให้สอบเป็นนักเรียนส่งทางอากาศ ให้สอบเป็นนักเรียนใน10ทัพบกนะครับ ก็ดูแลครอบครัวครับ ครอบครัวทหารกองประจำการยากจนก็เข้าไปช่วยเหลือดูแลครับ
ด้านพันเอกณรงค์วิชยานวรวุฒิผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 บอกว่าหน่วยมีทหารกองประจำการที่สามารถผ่านการทดสอบหลักสูตรส่งทางอากาศรอไปเรียนเป็นนักเรียนใน10จำนวน 4 นายกำลังเข้ารับการศึกษา 5 นายปัจจุบันมีทหารกองประจำการที่มีความประสงค์จะสมัครเข้าเป็นนักเรียนใน10จำนวน 42 นายซึ่งถือเป็นโอกาสที่จะได้มีอาชีพที่มั่นคงโดยเฉพาะน้องๆที่มาจากครอบครัวที่มีฐานะไม่ค่อยดีก็สามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสสามารถดูแลครอบครัวได้ กองทัพบกเปิดรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการด้วยวิธีการร้องขอกรณีพิเศษโดยสามารถสมัครผ่านระบบออนไลน์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ค่ะ โดยคุณสมบัติของผู้สมัครเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ เกิดในปีพุทธศักราช 2544 ถึง 2546 ยังไม่เคยผ่านการตรวจเลือกทหาร เว้นแต่ผู้ที่เรียนจบรด.ชั้นปีที่ 3 และทหารกองเกินที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ เกิดในปีพุทธศักราช 2535 ถึง 2542 ที่ผ่านการตรวจเลือกทหารแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการจากการจับได้สลากดำหรือได้รับการปล่อยตัวเพราะมีการสมัครพอรับสมัครเฉพาะผลัดที่ 1 ประจำปี 2564 สามารถดูรายละเอียดและสมัครได้ที่เว็บไซต์ rcm64.rta.mi.th ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ การรับใช้ชาติเป็นทหารกองประจำการจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายค่ะอาทิหากอายุไม่เกิน 24 ปี จะได้รับโควต้าในการสมัครสอบเข้าโรงเรียนใน 10 ทหารบกสามารถต่อยอดสู่นักเรียนเตรียมทหารในส่วนกองทัพบกได้ ได้รับเงินเดือน เบี้ยเลี้ยง เงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวตามที่กระทรวงกลาโหมกำหนด และอื่นๆอีกมากมาย และวันนี้นะคะท้ายรายการ We Are Soldiers เราจะลากันไปด้วยภาพสวยๆของการกระโดดร่มเหินเวหาของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษลาด้วยภาพนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ